สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันกับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ กับคุณครู Nutt Anucha เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นในหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะครับ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นั่นเองครับ ก็คือ วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปเรียนกันเลยครับ ในวันนี้นะครับคุณครูจะมาพูดถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นของเมืองไทยของเรานะครับ ในเมืองไทยของเรามีอยู่ทั้งหมด 4 ภาคนะครับ 4 ภาคก็จะมีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้นั่นเองครับ และสิ่งที่บ่งบอกได้เด่นชัดว่าแต่ละภาคมีความแตกต่างกันนั้นก็คือ ภาษาที่ใช้ เครื่องแต่งกาย และก็วัฒนธรรมการเป็นอยู่นะครับ และอีกอย่างนะครับที่บ่งบอกได้ชัดเลยว่านี่คือเรามาจากภาคไหนหรือว่าเรามีวัฒนธรรมการกินแบบไหนนั่นก็คืออะไรเอ่ย ก็คืออาหารนั่นเองครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงอาหารประจำท้องถิ่นกันนะครับ ว่าในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีอาหารประจำภาคประจำท้องถิ่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โดยที่อาหารไทยนะครับ โดยมองภาพรวมนะครับมีมากมายหลากหลายเมนูนะครับ ทั้งที่เป็นรู้จักทั่วไปแล้วก็อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเสียงกันบ้างนะครับ ว่ามีอาหารชนิดนี้อยู่บ้างในแต่ละภาคนะครับ ยิ่งหากเป็นอาหารไทยทั้ง4ภาคแล้วนะครับ เหนือกลางอีสานใต้เนี่ย ความอร่อยแต่ละท้องถิ่นเนี่ยย่อมแตกต่างกันไปถูกต้องไหมครับ ตามวัฒนธรรมประเพณีแต่เก่าก่อน แล้วอาหารในแต่ละภาคนะครับ จะมีอะไรเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือคนท้องถิ่นนะครับ ที่มีความอ่อนโยนนุ่มนวลใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะครับ สไตล์คนเมืองเหนือล้านนานั่นเอง ในภาคนี้นะครับ เขาจะใช้ชีวิตตามธรรมชาติป่าไม้ที่สวยงาม และยังเป็นที่อยู่ของคนไทยภูเขาหลายเผ่าพันธุ์นะครับ จึงมีความหลากหลายในแง่ขนบธรรมเนียมประเพณี อาหารที่เด่นเลยก็คือที่เราเห็นกันอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ ก็คือน้ำพริกหนุ่มนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาภาคอีสานก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานั่นเองครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าภาคนี้นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับ ผู้คนท้องถิ่นครับจึงรับประทานอาหารกันอย่างง่ายๆ ไม่วุ่นวายในการเตรียมอาหารให้มากนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับธรรมชาติของภาคอีสาน คนที่นี่นะครับรับประทาน อาหารเขาเรียกว่ารับประทานข้าวเหนียวเป็นหลักนะครับ ปลาร้าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย มักจะทานคู่กับผักสด หรือนำไปใส่เมนูอาหารประเภทอื่นๆนะครับ ที่เราเห็นหน้าจอนั่นก็คือส้มตำนั่นเองครับ ส้มตำต้องคู่กับไก่ย่างถูกต้องไหมครับ อาจจะมีมากกว่านี้ครับอาจจะเป็นซุปหน่อไม้ต้มตำส้มแกงอ่อมอย่างเงี้ยแกงเห็ดอย่างเงี้ยที่เราเห็นในประจำภาคอีสานของเรานะครับ ต่อมาภาคกลางนะครับภาคกลางเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับราบลุ่มนะครับที่มีน้ำไหลผ่านหลายสายถือว่าเป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องข้าวปลาอาหารนะครับซึ่งในสมัยก่อนนะครับถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการค้ามีการพบปะค้าขายสินค้ากับชาวต่างชาตินะครับนอกจากนี้นะครับยังเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลต่างๆอาหารภาคนี้จะมีความหลากหลายในเรื่องรสชาติ มีการประยุกต์ปรุงแต่งตามอิทธิพลที่ได้รับมา และมีเขาเรียกว่าและมีการรับประทานข้าวสวยเป็นหลักนะครับบนโต๊ะอาหารนะครับจะมีการประดิษฐ์ตกแต่ง เครื่องจิ้มที่เป็นการแกะสลักประดับอย่างสวยงามนั่นเองครับสิ่งที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอตัวนี้นะครับก็คือน้ำพริกลงเรือนั่นเองครับ อาจจะมีอะไรอันอื่นบ้างนะครับจะมีห่อหมกทอดมันปูจ๋าแกงจืดก็ตามแต่อิทธิพลที่เราได้รับมานะครับในภาคกลางนะครับ และภาคสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือภาคใต้นั่นเองครับ ภาคใต้นะครับมีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลส่วนใหญ่นะครับอากาศร้อนชื้นฝนตกตลอดปีอาหารทะเลอุดมสมบูรณ์คนภาคนี้นิยมทำการประมงอาหารหลักจึงเป็นพวก อาหารทะเลและนิยมใช้เครื่องเทศในการปรุงอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวนั่นเองครับจึงมีความโดดเด่นที่รสชาติที่เผ็ดจัดจ้านแซ่บถึงใจเลยครับไม่แพ้ภาคอีสานเลยนะครับและเราที่เห็นอยู่หน้าจอตัวนี้เป็น แกงไตปลานั่นเองครับอาจจะเป็นแกงไตปลาแกงส้มแกงเหลืองนั่นเองครับ โอเคครับวันนี้เรามาพูดถึงอาหารทั้ง4ภาคไปแล้วนะครับว่ามีอันไหนบ้างที่โดดเด่นที่คุณครูนำมาในวันนี้นะครับส่วนงานนะครับที่ให้นักเรียนทำนะครับให้นักเรียนนะครับทำในหนังสือสังคมศึกษาของเรานะครับ ในหน้าที่87นะครับเรื่องที่3นะครับว่าเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นให้นักเรียนนะครับเขียนอาหารประจำท้องถิ่นในแต่ละภาคลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทวนกันในไลน์อีกครั้งนึงครับว่างานเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ครูขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ